โอเคครับผมก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ จูน วันนี้ผมจะมาเล่น Roblox Map Survive the Night นะครับ เอาชีวิตรอดในกลางคืน อัปเดต 2.0 ก็คือแบบนี้ก็น่าจะสร้างมาจากแบบ Before the Dawn นะ ถ้าใครสงสัยว่าแบบ Before the Dawn คือแบบอะไรก็มันจะเล่นเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือว่าให้เราเอาตัวรอดในกลางคืนนะครับผมนั่นคือให้เราแอบหรือซ่อนแล้วก็หนีไปจนกว่าจะรอดถึง6โมงเช้านะครับ ก็คือมันให้เราหนีไอ้ฆาตกรโรคจิตโหดร้ายทารุณที่กำลังไล่ฆ่าเราแบบทรมานนะครับ ให้รอดจนถึง6โมงเช้า
ก็ไปดูดีกว่าว่าคนที่ชื่อ Junoiz อย่างนี้จะสามารถรอดไปจาก hunter คนนี้ได้หรือเปล่า
ไปเลยแล้วกันครับผม เจอกันนะ ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่ map Survive the Night แล้วนะ ก็มาดูกันดีกว่าว่า map มันจะเป็นยังไงนะครับ ผีก็ไม่สามารถฆ่าผมได้หรอกพอดี พี่แบบใส่ผ้าครับ หลวงพ่อ Junoiz พี่ห้อยมากับคอนะ ถ้าพี่ไม่โดนผีฆ่าตายพี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ตอนนี้ผมก็รอแฟนผมอยู่นะไม่รู้เข้ามาหรือยังผมก็ดูก่อนนะครับทุกคน คือตอนนี้แฟนผมมาแล้วนะ โอเคงั้นผมกดเลย OMG ตอนนี้ตี 3แล้ว แล้วผีอยู่ไหนล่ะครับ อ๋อยังไม่เริ่มนะ คือตอนนี้เราสามารถดูได้ว่าผีเป็นตัวอะไร ตอนนี้ผีก็เท่อยู่นะคือผีซอยเท้าทีมากนะ ก็แบบคือวิ่งจ็อกกิ้งไง วิ่งจ็อกกิ้งดูถูกมนุษย์ธรรมดามากนะครับ ตอนนี้คือตี 3แล้วนะ คือถ้าเกิดเวลาตรงเนี้ยถึง6โมงเช้าเมื่อไหร่นะครับ มันก็จะทำให้เราชนะนะ แต่ถ้าเกิดเราตายกันหมดเนี่ย ผีก็จะรอด ผีรอดอะไรอ่ะ ผีก็จะชนะนะครับ มันมี skill มองทะลุนะ เลขอย่างผมติด เพดานงับหัว ก็คือคนนี้ก็น่าจะโดนเพดานงับหัวแล้วก็ตายอย่างอนาถนะครับ เป็นประวัติของผีตัวเมื่อกี้นะเราเล่นครับเราเล่น ตอนนี้เราก็กำลังจะเริ่มแล้วนะครับ อีกประมาณ 48 วินาทีเท่านั้น เราก็จะได้ไปเจอผีแล้วนะครับ ก็ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าผีมันจะทำให้ผมตายได้ไหม แล้วคือใครเลอครับเนี่ย ไม่เกรงใจคนรอบข้างเลยนะ ใครเลอครับ Starting ground Survive the night OMG เรื่องหาที่ซ่อน ตอนนี้เรามีไฟ กดตัว R เปิดไฟได้ แล้วตัว E ล่ะ ตอนนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆ เดินไปอย่างไร้ร่องรอย ถ้าเกิดผีอยู่ใกล้ก็เหมือนว่าไอ้เครื่องนี้มันจะมีปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เราเปิดไปแล้วกัน แต่ผีก็จะยินเสียงเราเหมือนกันนะ It's so scary นี่น่าจะเป็นรูปปั้นผมเองนะครับ เขาสรรเสริญผมนะ ตอนนี้เราก็มาเดินดู อีกแค่4ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ เราก็จะรอดแล้ว ตอนนี้เปิดล็อกเกอร์ทำอะไรอ่ะ OMG แล้วทำไมผมหัวล้านครับเนี่ย คือกลัวผีจนผมร่วงไงนะ หัวโล้นเลยครับ กลายเป็นไอโรนเลยครับช็อตเนี้ย ผมว่าเราออกจากที่นี่ดีกว่า มันไม่ท้าทายเลยอ่ะ เฮ้ย มันตะโกนได้เลยนะครับทุกคน คือถ้าเกิดกด Q อาจจะแบบล่อผีได้ แล้วไหนผีอะครับ โอ้ my gosh เฮ้ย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  you have been คืออะไรครับเนี่ย ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน เสียงอะไร อันนี้ก็น่าจะ โอ้ ทำไมมันสั่นแรงยังเลยครับทุกคน โอ้ my god what it is what is it effect อย่าทำผมพี่ อย่าทำผม ผมเห็นผีแล้วนะครับ ผี ผี ไม่ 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 นี่นี่นี่จุก จุก master จุก king เฮ้ย เอาฮึบจุกผี จุกผี ผีแล้วไง ผีแล้วไง ผี OMG อันนี้คือผมก็ตายนะครับ โดนผีงับคอขาด ตอนนี้ก็ผู้รอดชีวิตรอดนะครับ 4 คน ผมกับแฟนตายคู่นะ ตายโหงนะครับ น้องๆ ทำไมโลกนี้มันโหดร้ายจังเลย คือมีคนตั้งเยอะแยะแต่ผีมาเจอผมก็ไปรอดูดีกว่าว่าตาหน้าจะรอดไปได้หรือเปล่า แต่ดูทรงตาหน้าน่าจะรอดนะ ผีโผล่มาผมต่อยฟันโยกหมดละ ห้อยพระ Junoiz มานะครับ ผีน่าจะไม่สามารถเข้าถึงตัวผมได้ คือถ้าเกิดมันมาเจอผมมันก็จะร้อนแล้วก็ไฟลุกขึ้นมาแล้วก็ตัวสลายไปโผล่กันนะครับ เราก็มาดูกันนะว่าจะมีอะไรต่อไป เพื่อนๆครับ <gasps> เน็ตหลุดพระเจ้า โอเคครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ผมก็เน็ตหลุดนะ ตอนนี้เราก็กลับกันมาใหม่ใน map ผีนี่แล้วนะ ตอนนี้เราก็กำลังรอ map เริ่มนะ มันบอกว่าเรา resetting อยู่ครับ อีก 59 วิ ก็ไปดูกันดีกว่าว่าผมจะตายอีกรอบไหม ตอนนี้กำลัง loading map แล้วก็กำลัง starting round นะครับผม คืออยากโดนผีงับคออีกรอบมีไหม แบบเมื่อกี้โอ้ Survive the Night เอาชีวิตรอดในคืนนี้ โอ้ย อันนี้เราต้อง The slasher is coming run ตัวนี้ใจยังไม่เต้นแรง ผีไม่ได้อยู่ใกล้เราเลย เรายังอยู่จุดที่ปลอดภัยอยู่ ตัวนี้ผมก็นอนรอได้เลยนะครับ แต่ผมยังไม่ง่วงนะ ไปเดินเล่นต่อดีกว่า เออ แล้วเสียงอะไรครับ เพื่อนๆ ตอนนี้เราปลอดภัยนะน้องๆ เราเป็นสีเขียวอยู่ เฮ้ย ไม่ปลอดภัยครับ ตรงนี้ไม่ปลอดภัย เพื่อนๆ ตรงนี้ไม่ปลอดภัย นี่อะไรเนี่ยแหละปลอดภัยมาก แต่ผีมาแล้วน่าจะตายนะครับ เราต้องออกไปข้างนอกดีกว่านะน้องๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what is that sound dude ตอนนี้ตี 3แล้วนะครับ เหลือแค่3ชั่วโมงเราก็จะรอดออกไปจากบ้านผีสิงหลังนี้ ผมไม่กล้าไปไหนเลยนะเพื่อนๆ ตอนนี้ยังปลอดภัยอยู่นะ แต่เหมือนว่าเราไม่ควรเปิดนี้นานหรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าผีมันจะได้ยินเสียงอุปกรณ์เราหรือเปล่านะครับ วัยรุ่นทำอุปกรณ์นะ ผมว่ามันเริ่มไม่ใช่แล้ว ผมมันเริ่มไม่ใช่แล้ว เสียงหัวใจดังมาก เฮ้ยผมว่าไม่ใช่แล้วเพื่อนๆผมว่าไม่ใช่แล้ว มันต้องอยู่แถวนี้แน่นอน เปิดประตูใส่ก่อนสวดมนต์ก่อนนอนก่อนนะครับ เราอยู่ตรงนี้นะ ถ้าผีโผล่มาปุ๊บเราจะโผล่ประตูหนึ่งเลย โอ้ my god เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนตายไหมครับ ตอนนี้เรากำลังแอบนะ มันขึ้นว่าเรากำลัง hiding บอกเลยหาเจอยากแน่นอนครับเพื่อนๆ แอบไว้นะ อย่าเสียงดัง เสียงเบานะเพื่อนๆ เสียงเบานะ เสียงเบาๆ มันไม่เห็นแล้วหรอก OMG ไปกูว้าวเว้ย no way dude ปิดประตูใส่ผีครับ แล้วก็วิ่งอย่างความเร็วสูง เฮ้ย จุกครับ จุกผี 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 6 โมงมาตายตอน6 โมงพอดีเลยนะ ตายแบบโหดร้ายมาก คือเกือบรอดแล้ว ผีชนะนะครับ Slasher Victory ผมนึกว่าเราจะรอดออกไปนะ แต่พอดีแบบเราดวงซวยไปหน่อย ถ้าเราดวงดีกว่านี้อีกแค่ประมาณ 100 วิเราก็จะรอดแล้วครับเราเล่นนะครับไม่ใช่100 วิ What the heck 3 2 1 ไปเลยครับ Starting round Survive the night ตอนนี้ผียังไม่ออกมานะ โอ้ยแต่ตรงนี้มันไปไม่ได้แล้วเหรอ The slashing is coming ผีออกมาแล้วนะจ๊ะ เราต้องหาทางรอดออกไปให้ได้ เราจะไม่ตายคนแรกเด็ดขาด ผมพูดเลยนะ อย่างน้อยถ้าตายคนท้ายมันก็ยังเท่กว่านะครับ เราเดินไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ เราไม่ต้องกลัวนะว่าผีจะโผล่มาหรือเปล่า เพราะว่าแบบเราก็หนีได้อยู่แล้วว่า นี่เราก็ไม่ต้องไปไหน เพื่อนอยู่ไหนกัน โอ้ยตกใจหมดนะครับนึกว่าผี ไม่ใช่คือ ตอนนี้ตี 2แล้ว เราว่าเราเดินไปเรื่อยๆดีกว่า พยายามสร้างระยะห่างกับผีนะครับ เหมือนในเครื่องนี้มันจะบอกว่าเราห่างจากเจ้า ผมว่ามันเริ่มไม่ใช่แล้ว มันใกล้เรามากๆครับเพื่อนๆ มันใกล้เรามากๆเลยนะ มันเจอเราแล้วนะ มันเจอแล้ว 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 มันฟันลม ฟันลม ฟันลม มาดิ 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 โอ้โห What?